อะไรนี้ คนแรกครับ กดไลค์คนแรกครับ คนแรกมันง่ายไปเอาคนสุดท้ายยากกว่า มูห้ามูห้า คนแรกไม่เป็นไร แต่คนของใจเขาไม่ใช่แกอยู่ดี เจ็บจี๊ดเลยไหมล่ะ
สิบเครื่องแต่งกายเท่ๆแบบ cool ๆใน Brookhaven แล้วเราจะไปดูกันเลยว่ามีอะไรกันบ้างนะผู้ชม นี่เห็นไหมที่ผมแต่งอยู่นี่จะเป็นหัวหุ่นยนต์กับขาหายเลย <laughs> โอเคเราจะไปดูกันแล้วก็จะไปป่วนคนในเซิร์ฟด้วย อันแรกจะเป็นปลอกแขนสีขาวนะท่านผู้ชมกดลงที่ Avatar Editor ทุกอันเลยนะ แล้วก็ใส่รหัสเลย หนึ่งศูนย์เจ็ดแปดเก้าเก้าสามสามสี่เจ็ดเก้า นี่เห็นไหมปลอกแขนสีขาวคูๆคนดังหรือเปล่า เราพี่ต้นเองปลอกแขนเราเท่ไหม ก็ลองมาแต่งดู เห็นไหมท่านผู้ชม เออว่ะ แบบมันจะเหมาะกับตัวละครผู้หญิงนะ แบบอันเนี้ยตัวละครผู้ชายก็ได้แบบแนวแนวเงี้ยเออเป็นปลอกแขนแนวแนวเงี้ยใช่ไหมในผมลองเป็นอวตารเป็นผู้หญิงดิอ้าว ใส่ปลอกแขนใหม่เห็นไหมเออว้าวอะไรวะเห็นไหมสวยไหม แบบมันอาจจะเข้ากับเครื่องแต่งกายอื่นนะอันนี้ผมแบบมายกตัวอย่างเป็นชิ้นๆให้ดูไงเออก็จะประมาณนี้ปลอกแขนเราเท่หรือไม่พวกแก ว้าวคนดัง อีอีอีโมจิสงสัยเครื่องหมายสงสัย แล้วอะไรวะด้านนู้นเฮ้ยเดี๋ยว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 ทำอะไรกันวะทำไมมันโอ้ไม่โอ้โหรถอะไรนี่คันนี้ ประกายไฟเต็มที่เลยประกายไฟกดเยอะเลยนะผู้ชมโอ้โหนี่มันอะไรกันหรอเนี่ยต่อมาจะเป็นถุงเท้าอยู่เป็นเป็นอุ้งเหมือนอุ้งเท้านะอยู่เท้านะท่านผู้ชมสีขาวหนึ่งหนึ่งแปดห้าหกศูนย์แปดสี่ศูนย์ห้าเก้านี่เห็นไหมแบบน่าจะแบบใส่กระปอกแขนอันเมื่อกี้นะท่านผู้ชมใช่ไหมแบบเราก็แต่งตัวธีมขาวๆเงี้ยเดี๋ยวผมใส่กระปอกแขนอันเมื่อกี้แล้วก็ใส่แบบหาเสื้อสีขาวเงี้ยเออเห็นไหมดูน่ารักเลยเห็นไหมนี่ แต่งกับเสื้อธีมขาวไงเห็นไหมจะหาเสื้อขาวได้ <laughs> เออนี่เห็นไหมดูน่ารักเลยถุงเท้าสีขาวอันเมื่อกี้เราชื่อไมค์เราเอวา เราคนไทย เปิดร้านเกมค่ะเฮ้ยร้านเกมรอเนี่ยเออว่ะสวยดีว่ะอันนี้เปิดอะไรรับเลี้ยงเด็กใครจะมาสมัครต้องกดกระดิ่งก่อน ไม่กดกระดิ่งแล้วกดระเบิดเลยได้ไหมนี่เรามาเป็นเด็กรับเลี้ยงเด็กไหม เออเห็นไหมก็เท่ดีท่านผู้ชมปลอกแขนกับอุ้งเท้าหมีเหมือนอุ้งเท้าหมีขาวๆเออว่ะเอ้ยคนนี้เขามีตุ๊กตาหมีด้วยเหรอเนี่ยข้างหลังอ่ะน่ารักจัง เอาหาย โอ้ไม่ ผมจะแต่งทับๆกันไปทำไมวะต่อมานะท่านผู้ชมจะเป็นเสื้อดำเว้ยเป็นเสื้อสำหรับผู้หญิงนะเก้าศูนย์หกเจ็ดศูนย์สองเก้าสองสี่ศูนย์เสื้อดำแบบอารมณ์เหมือนจะแบบเสื้อแบบเหมือนปลอกแขนไงเออเห็นไหม ใครมาสปอนรถนี่โอ้โหแล้วฝนก็ตกด้วยรอนี้ นี่ไม่ใส่ก็อุ้งเท้าเมื่อกี้ก็น่ารักถ้าเป็นตัวผู้หญิงแต่งผมว่าน่าจะดูน่ารักอันนี้ผมเป็นผู้ชาย ใส่กับเสื้ออะไรวะเออใส่กับเสื้อเหลืองลองมาแต่งดูท่านผู้ชมเป็นเครื่องแต่งกายที่เท่ๆคูลๆนะเอาไป mix and match กับชุดที่เราใส่อยู่แล้วเออมันน่าจะสวยน่ารักไม่แอบแต่งอยู่บ้านชาวบ้านเป็นกลายเป็น Toner nine เหมือนเดิมก่อนต่อมานะท่านผู้ชมเป็นแฟชั่นแบบโซ่แบบอยู่ขานะท่านผู้ชมนะ หนึ่งสองสามเก้าเก้าสามศูนย์สี่สี่ศูนย์หกนี่เป็นโซ่อยู่ขาข้างหนึ่งนะเออเป็นแต่งแบบแนวๆหน่อย แต่จะใส่กับอันเมื่อกี้ก็ได้นะไอเสื้อดำๆนะนี่เออเป็นแต่งแบบ mix เข้าด้วยกันนี่เห็นไหมก็ใส่เสื้อขาวเข้าไปเออ <laughs> มีใครแอบเข้าบ้านชาวบ้านเมื่อกี้ นี่ถ้าเป็นตัวผู้หญิงก็จะอีกแบบหนึ่งเออถ้าใครแต่งสวยกว่าผมก็ลองมาหาแต่งใส่ดูนะอันนี้เป็นโซ่อยู่ขาเออถือว่าสวยดีถ้าใครชอบก็ลองมาแต่งดูฉันกลับเป็น Toner nine แล้วไปทักทายเด็กๆดีกว่ามีคนรู้จักผมไหมวะสวัสดีสวัสดี กดกระดิ่ง เงียบจังวะ โอ้ไม่ฝนตกต่อมานะผู้ชมจะเป็นรองเท้าฉลามนะเว้ยจะเป็นหนึ่งหนึ่งเจ็ดสองศูนย์สามเก้าเก้าห้าแปดสามนี่เป็นรองเท้าฉลามแบบนี้นี่เหมือนคนนี่เลยตัวจริงหรือชายชายเอาแป๊บเดียวฟ้าสว่างเออรองเท้าเหมือนน้องคนนี้เลยรองเท้าฉลามเออลองมาแต่งดูน่ารักน่ารักอีโมจิตกใจ เอาไหมเอาไหมเราเองเราพี่ต้นเอง เราพี่ต้นไง กับรองเท้าฉลามเหมือนเธอเลยพี่เราบอกว่ารักเธอคือพี่ต้นใช่ใช่ เชื่อไหมวะ ว่าแกต้องมายืนท่านี้ใส่ฉันแบบเนี้ยแกเชื่อฉันหรือไม่ แกพูดมาสิฉันรู้ว่าแกพูดได้ ตัวจริงหรือตัวปอดอะไร จริงๆแกไม่เชื่อฉันฉันก็งอนแล้วมาดูเครื่องต่อต่อไปกันเลยเครื่องต่อไปบ้าและเครื่องต่อกายชิ้นต่อไป เป็นปลอกแขนหนามนะท่านผู้ชมซึ่งมันคล้ายๆไอ้ปลอกขาปลอกขาวะ หนึ่งห้าสี่สามเก้าแปดเก้าห้าศูนย์แปดสาม นี่เป็นไงคูคูเท่ๆไปเลย เราพี่ต้นไงปลอกแขนเราเท่ไหม เอามาเลยเบคอนขนส่งอะไรวะเนี่ยเบคอนไม่มีใครเชื่อเราเลยหรอเนี่ยฮะ เราพี่ต้นนะโว้ยไม่มีใครเชื่อหรอเนี่ย เอาไหมแกถือดอกไม้ช่อใหญ่จังแกจะเอาไปให้ใครเนี่ยสวัสดีแก อ้าว <laughs> หาย เรามาเล่นเกมมอมาฮะไปทีหลังเรามาเล่นเกม <laughs> เราไงพี่ต้นใช่ไหมสาวน้อยคนนี้เขาไม่เชื่อผมตัวจริงหรือตัวปอดเขาบอก <laughs> พี่อะไรวะพี่นาย จูดจูดจูดเครื่องแต่งกายชิ้นต่อไปนะผู้ชมจะเป็นเสื้อแบบ โชว์ไหล่นะแบบมันออกมันแนวผู้หญิงเลยเดี๋ยวผมขอแต่งเป็นผู้หญิงแล้วกันทำไมเสื้อผ้า แบบแนวนี้จะเป็นแบบผู้หญิงนะไอ้รู้จักคุณอยู่ เดี๋ยวค่อยรู้จักแป๊บหนึ่ง หนึ่งสองเจ็ดแปดศูนย์สามสี่หกสองแปดสี่สองสองห้าสี่ แกมาบังฉันทำไมนี่เป็นเสื้อแบบนี้เออลงหัวกันโหลกแบบโชว์ไหล่แบบนี้เราน่ารักไหม ฮะเราน่ารักไหม ผู้ชายก็ได้ผู้หญิงก็ดีเกมโปรดของพี่คือเกมอะไร เกม Roblox เกมเกย์ เกมเกม <laughs> จุดจุดจุดอ่ะแล้วก็ฉันก็จะจุดจุดจุดเป็นไงเท่ก็ลองมาแต่งดู พอดีผมไปทำงานทำงานทำงานไหนตั้งใจทำงานนะให้ผมไปทำบริษัท Roblox ตั้งใจทำงานนะแกแกทำบริษัท Roblox เลยเหรอเคต่อมาจะเป็นปลอกแขนสีดำนะท่านผู้ชมก็จะเป็นหนึ่งศูนย์เจ็ดหนึ่งสามเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าห้านี่ก็จะเป็นปลอกแขนสีดำสำหรับผู้หญิงพอดีผมเพิ่งทำงานเสร็จไง ไหนลองถามดินายทำงานให้ map นะไม่ใช่นายทำงานที่ map ไหน ผมก็เคยกลายเป็นแอดมินมินเนี่ยนเหรอ คือเหมือนกันไหม หรืออะไร <laughs> มินเนี่ยนงงเลยดิมินเนี่ยนอะไรกลับมาเป็น Toner nine เหมือนเดิมก็ Roblox ไง แป๊บแป๊บ ต่อมาจะเป็นหัวหุ่นยนต์นะที่คนดูถามหาแล้วผมก็ไปหามา หนึ่งสี่เก้าหกศูนย์เจ็ดสองศูนย์ศูนย์หกเจ็ด นี่บางคนก็รู้แล้วว่ามันเป็นยังไงนี่เห็นไหมมันเป็นหัวแบบเนี้ยหัวเล็กๆมันเอเลี่ยน นายเป็นแอดมินจริงๆหรอ ไอดอลเลยอ่ะใช่ โอ้ไม่แอดมินเอาแล้วก็ออก <laughs> โอ้ไม่น่าสวยหรอเนี่ยฉันเจอคนหน้าสวยว่ะ พี่หน้าสวยไม่ได้เจอกันนานนะพี่หน้าสวย อะไรผมมาย้ายเซิร์ฟนะผู้ชม จับทุงทุงฟรีบ้านที่สิบเก้า ไหนวะ จับทุงทุง แล้วมาจับทุงทุงนี่ไงทุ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 งเอ้าแล้วเขาก็ไม่กลายเป็นทุงทุงกลายเป็นเด็กน้อยหน้าใสเอา เอา พวกนานรู้จักพี่ต้นไหมผมพิมพ์ผิด <laughs> พวกนายรู้จักพี่ต้นไหมพี่ต้นตัวปลอมเอ้า ละไหนพี่ต้นตัวจริง หัวพี่ต้นไม่ใช่แบบนี้ เราอยากเจอพี่ต้นอ่ะคือ แล้วพี่ต้นตัวจริงอยู่ไหน เฮ้ยเอเลี่ยนมาไงวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว นี่มันอะไรกันแต่งตัวเหมือนพี่ต้นเลยอ่ะเดี๋ยวเราเหมือนพี่ต้นนี่ไงพี่ต้น ต่อมาจะเป็นเครื่องแต่งกายขาหายสองข้างนะท่านผู้ชมแบบเท่มากเจ็ดห้าแปดศูนย์แปดแปดห้าสี่หก แปดสองสองหนึ่งหกนี่เห็นไหมทุงทุงหายอะเขาบอกอะไรเอเลี่ยน ไอ้นี่มันเครื่องแต่งกายขนาดนี้เลยเหรอสมัยเนี้ยเออว่าหน้าพามาแต่งเหรอท่านผู้ชมเอลงเอเลี่ยนเนี่ยเราพี่ต้นจริงๆเราไม่ใช่ตัวปลอมเราเป็นพี่ต้นจริงๆมานี้ก่อนไปไหนเราพี่ต้นง่าย เออว่ะโคตรเท่เลยท่านผู้ชม แต่ก่อนแต่งไม่ได้นะทุกวันนี้แต่งได้เว้ยพี่ปาร์ตี้หล่อนี่ด้านบนนู้นอะไร พี่หนูอยากออกช่องพี่มานานแล้ว แต่ข้อความแกอยู่โคตรสูงเลยท่านผู้ชมเห็นไหมเป็นจุดๆอยู่ เอเลี่ยนพิมพ์แต่ข้อความอยู่นู่นอยู่บนฟ้านู่น เออว่ะเดี๋ยวมาดูเครื่องแต่งกายต่อไปเลยดีกว่าอันนี้ขอเอาให้อีกแล้วกัน เป็นถุงมือแมวน่ารักน่ารักนะ ใครแบบชอบ แต่ผมจะขอแต่งเป็นโมเดลผู้หญิงแล้วกัน จะได้แบบดูน่ารักนะให้ฉันแต่งตัวก่อนเอเลี่ยนอย่าเพิ่งมากวนฉันฉันว่าหนีมาละถุงมือแมวก็จะเป็นหนึ่งสองหกห้าศูนย์ห้าสองเจ็ดห้าหกสองนี่เห็นไหมถุงมือแมวน่ารักมากเห็นไหมดูดิกระโดดแล้วเออดูดิลองมาแต่งดูนะผู้ชมถุงมือแมวมีเครื่องแต่งกายหลายอย่างเออนี่ผมแถมให้นะแบบถ้าใครแบบยังไม่ได้แต่งอันนี้นะอันนี้หัวหายนะ หนึ่งสามสี่ศูนย์แปดสองห้าเจ็ดเก้านี่อันนี้หัวหายนี่เห็นไหมหน้าหายพอมาขาหายข้างเดียวก็จะเป็นเจ็ดเก้าหนึ่งศูนย์สองเจ็ดหนึ่งสี่ห้าหนึ่งห้าแปดศูนย์สองเห็นไหมขาหายข้างหนึ่งแต่อันโมเดลนี้มันจะดูแปลกๆหน่อยแป๊บนึงเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนประตูเป็นผู้ชายนี่เห็นไหมใส่ขาหายอันเมื่อกี้ก็จะเป็นประมาณนี้ขาหายขาหนึ่งขากุดเขาเรียกขากุดใช่ไหมเออก็จะประมาณนี้ก็ลองมาแต่งดูกันได้นะผู้ชมถ้าใครแบบชอบที่จะแต่งอะไรเครื่องแต่งกายอะไรต่างๆนะเออก็ว่ากันไปมาแล้วก็จะประมาณนี้มาท่านผู้ชมนี่ก็ขอจบคลิปตรงนี้นะถ้าใครชอบฝากแล้วก็แชร์ subscribe ผมด้วยนะครับผมเครื่องแต่งกายเท่ๆ cool ๆสำหรับผู้ชายก็ได้ผู้หญิงก็ดีก็ลองมาแต่งดูกันนะผมโอเคไปแล้วก็ผมไปบายจะไปโอเคไปเร็ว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 